ไม่ได้เจอกันมานานประมาณ
กว่าว่า ได้ แม่ได้ไหม เฮ้ยมาแล้ว
เราได้ยินไหมคะถ้าเราได้ยิน ถ้าได้ยินบอกมือบ๊ายบายหน่อยนะคะ ได้ยินแล้วนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์กันค่ะทุกคนวันนี้เข้าใจว่าวันนี้ข้างนอกน่าจะมีผู้ชมค่อนข้างเยอะแต่วันนี้ขอรบกวนทุกคนนะคะไม่เปิดแฟลชมาถ่ายรูปเนาะอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการไลฟ์ของเราได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะวันนี้จริงๆแล้วเรามีเก้าอี้ด้านหลังเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้นะคะอาจจะไม่มีในส่วนของเก้าอี้เนาะเพราะว่าเข้าใจว่าเราสู้กันสุดเลยนะคะแต่ว่าถือว่ามาดูบรรยากาศพร้อมๆกันนะคะก็สามารถได้เห็นรอบๆนี้
ไม่ใช่นะ หมดเลยหมดหน้าพี่เติ้ลเลย ยังไม่เริ่มอะไรอาจจะยังไม่เริ่มอะไรอาจจะใจเย็น
พร้อมไหมคะ
เอาได้ค่ะ